โยม พระพุทธเจ้าท่านก็มีความหวังดีต่อพวกเรา เตือนพวกเราอยู่เสมอว่าให้เราไม่ประมาท ในการที่จะทำความดีอยู่ตลอดเวลา เพราะความแก่ความเจ็บความตายมันเข้ามาหาเราทุกวัน ท่านบอกว่า เราอยู่ร้อยปี ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา สู่บุคคลที่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ ฉะนั้นเราไม่ควรประมาทเรามาแต่ละคน ก็มาเหยียบในโลกนี้อยู่ในโลกนี้ชั่วคราว ในที่สุดก็พากันกลับไปปรโลก ไม่มีอะไรเหลือหายสาบสูญไป เวลาที่เหลือ เราจะทำอะไรกันต่อไปในเมื่อเรายังไม่ตาย ก็ควรที่จะต้องสร้างเสบียงบุญ คือเริ่มต้นจากการให้ทานไว้แล้วก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ เจริญสมาธิภาวนาสวดมนต์สวดพรนี่แหละเป็นเสบียงที่จะทำให้ไปสู่สวรรค์นิพพาน พวกเราเกิดมา ก็มาเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันก็เพียงชั่วครู่ชั่วคราว มามีสมบัติพัสถานมีลาภยศสุขสรรเสริญ ก็ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราแน่นอน แม้แต่บุคคลผู้ มีบุญทั้งหลายเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นต้น ก็ไม่มีใครอยู่เลยก็เหลือแต่ความดี ฉะนั้นเราเมื่อมีเวลาน้อย เราก็อย่าเชื่อประมาท ก่อนที่ จะสายเกินไปก็คือ เมื่อมีโอกาสได้มาสู่โลกนี้แล้วก็ควรที่จะต้องทำอะไรเป็นร่องเป็นรอยไว้กับโลก ให้เราภาคภูมิใจให้คนรุ่นหลังได้มีความ ชื่นอกชื่นใจ ฉะนั้นในเมื่อเวลาเรามีน้อยอยู่ชั่วคราว ก็เป็นโอกาสดีที่เรายังหายใจได้ยังพูดได้ยังกินได้ ยังไปไหนมาไหนได้ฉะนั้นอย่าประมาท พระเจ้าท่านให้ทำประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทหมายถึงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาท อย่าอยู่ก็ให้ตนเองเดือดร้อนหรืออยู่แล้วก็ให้คนอื่นคนรอบข้างเราเดือดร้อน เหตุนั้น ก็จะต้องทำความชื่นใจภาคภูมิใจเอาไว้ก่อนที่เราจะต้อง ละสังขารจากโลกนี้ไป อย่าไปกลัวตายโยมคนเราเกิดมาก็ต้องตายอย่าไปกลัวเจ็บ เมื่อถึงเวลาเจ็บก็หนีไม่พ้น ถึงเวลาแก่เราก็หนีไม่พ้นมันไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ถ้าเป็นของเราเราก็คงจะบังคับไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้ แต่นี้เราบังคับไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานั่นเอง เมื่อมีสังขารร่างกายที่พ่อแม่หยิบยื่นให้เราเราก็มีบุญกรรมที่หนุนเราอยู่ เราก็อย่าปล่อยวาจาปล่อยกาย ไปในทางที่ประพฤติผิดฉะนั้นมีสติอยู่กับลมหายใจไว้ คนไหนตายด้วยมีลมหายใจนึกถึงพระรัตนตรัยภาวนาพุทโธหรือสัมมาอรหัง บทใดบทหนึ่งในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เมื่อขาดใจตายไปแล้วก็จะได้สิทธิพิเศษคือไม่ต้องลงนรก เพราะว่าตายด้วยนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม แค่นั้นเราเกิดมาปรารถนาความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตเรา เราก็จะต้องไม่ประมาทในการทำบุญด้วยตนเองแล้วก็ชวนคนอื่นชวนญาติโยมญาติพี่น้อง บุคคลรอบข้างเราเนี่ยให้ทำบุญ ให้รักษาศีลให้ถวายทานไว้ โดยยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้โดยความไม่ประมาทเราก็จะมีความภาคภูมิใจว่าเกิดมาชาติหนึ่งได้มาเหยียบโลกนี้เราได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกทำประโยชน์ให้กับตนเอง เมื่อวันใดวันหนึ่งเราหลับตาจากโลกนี้ไปแล้วเราก็จะไม่มีความเศร้าโศกน้อยใจเสียใจ ไม่เสียเวลาว่าเออเราเกิดมาชาติหนึ่งเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยฉะนั้นอย่าประมาทนะโยมให้ทำความดีอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจตลอดทั้งกลางคืนกลางวันให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจไว้มันไม่มีใครตามเราไปได้เลยเพราะสักวันหนึ่งก็ต้องไปคนเดียวเรามาคนเดียวแล้วก็ไปของเราคนเดียวแหละเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่เราได้ทำเนี่ยติดตามตัวเราไปเท่านั้นเอง พวกเราได้อยู่ที่มืด มาเป็นเวลานานแต่เมื่อมีผู้ให้แสงไฟ ให้แสงธรรมเราไม่รีบเดินออกมาก็ถือว่าเสียเวลาพวกเราแล้วแหละ